สวัสดีครับ เช้านี้มานั่งดูฝนตกอะครับลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม ฝนตกครับ ฝนตกครับผม มันออกไม่ได้ลูกเห็นไหมนะเปียกหมดเลย ฝนตกเห็นไหมเห็นไหม ฝนตกลูกฝนตก ฝนตก ฝนตกครับลูก ฝนตกครับ ห้ามออกไปนะลูกนะ ลูกเกาหน้าตัวเองจะเป็นแผลเลยเนี่ยปังปอน หนู เกาหน้าตัวเองจะเป็นแผลเลยลูกไหนดูแผลดิ ดูแผลที่หน้าสิเนี่ย โอ้ แผลที่หน้าสิลูก ดูสิเนี่ย เกาหน้าตัวเอง โดนเล็บโดนอะไรนิดนึงก็ไม่ได้หน้าปังปอน หน้าเขาจะเป็นแผลไว ดมกลิ่น ดมกลิ่น ดมกลิ่นฝน โอ้ ดมกลิ่นไอฝน ดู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  ดูก็ทำ ดูก็ทำ ดมกลิ่นไอฝนเหรอลูก ฝนตกทั้งคืนเลยเหรอลูก อ๋อ ดูมุมด้านข้างก็หล่อนะเนี่ย ฮะ ดูมุมด้านข้างก็หล่อนะเนี่ย เห็นไหม ฝนตก ฝนตกออกไปไหนไม่ได้นะลูกนะ จะไปไหน จะไปไหน ตรงนั้นแฉะนะลูก เห็นไหมน่ะ ตรงนั้นแฉะนะลูก โชกุน รถแม่จนพังหมดแล้วเนี่ย เด็กๆข่วนจนพังหมดแล้ว มันเปียกนะลูก มันเปียกนะ มันเปียกนะ หนูจะไปทำไมอ่ะลูก มันเปียกอ่ะ ฮะ ดูสิเนี่ย มันเปียกหมดเลย จะไปทำอะไรอ่ะลูก อ๋อ ดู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  จะไปทำอะไร เปียกขนาดนั้นจะไปทำอะไรลูก หืม จะไปทำอะไรลูก เข้าไปทำอะไรเนี่ย หืม ปังปอน ออกมาลูก ฝนตก อยากเข้าก็ลองให้เข้าดู จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ ฝนตกพายุเข้าที่ขอนแก่นที่บ้านปีโป้นะครับ แต่ปีโป้ไม่เป็นอันตรายอะไรนะ ปีโป้กับลูกแม่ฝ้าย ปลอดภัยนะคะ น้องๆปลอดภัย เพราะว่าที่บ้านที่หมู่บ้านที่แม่เกียงอยู่ค่อนข้างจะสูงมาก แต่ว่าที่ไร่ที่นาก็ค่อนข้างจะโดนหนักอยู่เหมือนกัน แต่ในหมู่บ้านไม่เป็นไรนะคะ ในหมู่บ้านปลอดภัยเนาะ ในหมู่บ้านปลอดภัย แต่ว่าที่ไร่ที่นาแม่เกียงก็คันนาก็ขาด หมดเลยขาด เพราะว่า ฝนมาแรงมาก น้ำแรงมาก คันนาข้าว ขาดหมด ขาดหมดเลย เพราะฝนมันแรงจริงๆนะคะ พี่โป้กับลูกแม่ฝ้ายกับแม่ฝ้ายปลอดภัยดีนะคะ มองได้แต่มองทาง ได้แต่มองทาง ได้แต่มองทาง แต่งตัวเหรอครับลูก แต่งตัวเหรอครับ นั่งแต่งตัวเหรอครับลูก ฮะโอ้โหดูท่านั่งแต่งตัวสิเนี่ย ดูท่านั่งแต่งตัวสิโอ้โห ดูท่านั่งแต่งตัวสิลูก นั่งได้นานเลยท่านี้ชอบจังเลยท่านี้ฮะ ท่านี้นั่งได้นานเลยเหรอลูกโอ้ ดูสิเนี่ย ดูท่านั่งสิ นั่งได้นานด้วยเนี่ย โชกุนไม่ต้องปีนลูกโชกุนไม่ต้องปีนครับ โชกุนไม่ต้องปีนลงมา ไปแล้ว ท่านั่ง หนึ่งปังปอนนั่งอยู่ตรงนี้ สองโชกุนนั่งอยู่ตรงนี้ สามส้มๆนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ฝนตกอากาศดีนั่งชมวิวกัน สี่สามสีนั่งอยู่ตรงนี้ เทาๆอยู่ข้างใน <laughs> น้ำตาลอยู่ข้างบ้าน กล้วยก็อยู่ข้างบ้านครับ อย่างนี้กันหมดเลยอากาศดีเหรอลูก